กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่ข่าวนะคะของยูทูบเบอร์ใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันมีการเปรียบเทียบกันระหว่างยูทูบเบอร์ชาวเพื่อนบ้านเราอะนะคะกับของประเทศไทยเราเออทำไมไปทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันแรงขอภาพขึ้นเลยนะลูกนะ สุดทนนะคะน้องภูมิใช่ไหมลูก น้องภูมิเนาะน้องภูมินะคะวิจารณ์แรงไฮโซปิงนะคะนอนแผ่ร้องแอนะคะอืมนะคะ ก็เข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหม ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วก็มันก็เป็น moment ที่แบบว่าไปถ่ายทำเหมือนเป็นคอนเทนต์นะเนาะเป็นคอนเทนต์เอาพูดง่ายๆให้คนด่าบ้างละคนชมบ้างละแล้วแต่คนนะคะคนไหนชอบก็ชมคนไหนไม่ชอบก็ด่าแต่ส่วนใหญ่คนจะไม่ชอบนะคะ กำลังเป็นดราม่าเดือดนะคะเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ไฮโซปิงได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะทำท่านอนแผ่หลาร้องแอนะคะลงไปนอนร้องเหมือนเด็กนะคะย่านนะคะย่านดังของประเทศญี่ปุ่นนะคะทำเอาโซเชียลแห่วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวนะคะจนล่าสุดเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงว่านอนแผ่ร้องแอเนี่ยใจความว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนะคะการแสดงใช่ไหมลัน การแสดงออกและเป็นสิทธิเสรีภาพกล่าวคือตนต้องการใช้ชีวิตแบบเด็กๆอยากทำอะไรก็ทำกระโดดโลดเต้นร้องแอกินมุมมามเพราะอร่อยเป็นการกลับมาใช้ชีวิตแบบเด็กๆอีกครั้งนะคะวอนสังคมเนี่ยต้องเข้าใจตนด้วยถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ควรไปเหยียดหยามกันนะคะล่าสุดนะคะศิลปิน tpop นะคะอย่างน้องภูมิใช่ไหมคะ อะไรนะ ATLAS เหรอ ATLAS น้องภูมิหล่อเชียนะคะก็ได้แชร์โพสต์ดราม่าไฮโซปิงพร้อมระบุข้อความว่าในชีวิตนี้ไม่ค่อยไม่ชอบใครแต่คนนี้คือหนึ่งในนั้นเอาตายหา <laughs> ภูมิลูกสงสารเขาเรายังไม่ได้คุยกับเขายังไม่ได้รู้จักเขาเราจะไม่ชอบใครไม่ได้เราต้องได้คุยกับเขาก่อนโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่มีทิศทางที่เห็นด้วยกับทางต้นโพสต์นะคะมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม แล้วก็รบกวนผู้อื่นนะคะด้านน้องภูมินะคะได้ตอบกลับว่านี่ก็ทำตัวเป็นเด็กบ่อยนะแต่ทำตัวเป็นเด็กกับไม่มีวุฒิภาวะมันไม่เหมือนกันเออมันก็พูดถูกนะหลายคอมหลายคอนเทนต์และสกปรกนะไม่ใช่กูพูดนะคะน้องภูมิพูดนะคะน้องภูมิก็พูดนะคะท่ามกลางนะคะกระแสคอมเมนต์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะคนเป็นอินฟูมันก็ต้องมีคอนเทนต์นะลูกนะคะมันแล้วแต่คนค่ะจริงๆแล้วอย่าเพิ่งไปตัดสินใครก่อนจากกับกับภาพลักษณ์ที่เขาเห็น พี่ก็เคยครั้งหนึ่งไปตัดสินคนคนหนึ่งก่อนแล้วพอได้คุยกันเสร็จปั๊บกลับกลายเป็นว่า คุยถูกคอ พี่เคยมีศิลปินท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเป็นพี่เต๋าเป็นพิธีกรเขาจะไม่มารายการสุดท้ายเขาก็มาพอมาเสร็จปั๊บเขาไม่รู้ว่าฉันเป็น เอฟ ซี เขาแล้วติดตามคอนเสิร์ตเขามาเลยตลอดเขาตกใจทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะมันแล้วแต่ค่ะนะคะ มากรณีของศรรามน้ำเพชรนะคะลั่นไม่มีดราม่านะคะเต๋าอโนทัยชื่อเหมือนกูเลยรับบทดำดงนะคะหลังจากที่นุ่นดำดงประกาศแยกตัวออกเป็นออกไปจากคณะลิเกดังศรรามน้ำเพชรนะคะต่างคนก็ต่างเดินเส้นทางของตัวเองแต่ที่หลายคนสงสัยนะนี่ศรรามหล่อจังนะคะ และอยากรู้ว่าบทดำดงที่เคยทำให้นุ่นดำดงเนี่ย ดังใครจะมาแทนและตอนนี้คณะลิเกเป็นยังไงบ้างล่าสุดนะคะเจ้าของคณะหรือหัวหน้าคณะนะคะอย่างน้องศรรามน้ำเพชรได้ออกมาเปิดเผยนะคะกับทางห้องข่าวบันเทิงว่าเรามีงานแสดงตลอดทั้งปีมีคิวยาวล่วงหน้าถึงปีเจ็ดสิบแล้วนะคะลิเกเราทันสมัยนะ ไม่งั้นอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้ไม่ได้ว่าเราไปอัปเดตไวรัลอะไรต่างๆเอามาแซวในเอามาเอามาแซวในโชว์ได้เรื่องนะคะอะไรนะสาบซ่อนรักยังแสดงอยู่ดำดงมีคนมาแสดงหลายเวอร์ชั่นแล้วเปิดตัวไปแล้วพี่เต๋าคนในวงมาแสดงเป็นตัวฮาไฮไลท์ของเรื่องเป็นดำดงอีกเวอร์ชั่นหนึ่งพี่เต๋าเป็นตลกมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่กูนะคะเขาชื่อเต๋านะคะเดี๋ยวดูหน้าของคนชื่อเต๋าเดี๋ยวนี้คนชื่อเต๋าเยอะจังเลยอะลันนะคะไม่มีดราม่านะคะมีคนบอกว่าอยากชมเซอร์ไพรส์จริงๆอันนี้เหรอโอ้อ๋อนี่จะมาแทนนุ่นดำดงใช่ไหมอ๋อแล้วตอนที่เขาแต่งปกติมีไหมอ่ะ โอ้หล่ออยู่นะมึง <laughs> หล่ออยู่นะมึง หล่ออยู่นะมึงเออหล่ออยู่นะมึงเออเห็นไหม นะคะเมื่อมีคนคนไหนไปเขาก็จะมีตัวแทนตัวตายตัวแทนมาแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะลิเก คิวยาวถึงปีเจ็ดสิบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงเขาค่ะนะคะลิเกก็เป็นศิลปะพื้นบ้านเนาะที่คนไทยก็ชอบกันนะคะโดยเฉพาะคนไทยภาคกลางนะคะจะชอบดูลิเกกันกระแสลิเกมันก็จะดังดังในภาคกลางแต่ว่าตอนหลังๆมันก็เจอกระแสหมอลำเนาะ หลังๆนี่หมอลำกินรวบหมดแล้วเนาะ หมอลำกินรวบหมดเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าหมอลำเนี่ยมันเป็นเหมือน entertain ไงมันสนุกแสงสีเสียงอลังการ แล้วก็แดนซงแดนเซอร์ก็เป็นดาวกันเยอะแยะมากมายเลยอะพี่เห็นเต้นแล้วได้ตรงได้ทิปกันอะ ซื้อบ้านซื้อรถกันเลยอะแดนเซอร์หมอลำมันรวยจะตายนักร้องหมอลำก็รวยเดี๋ยวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเป็นการสนับสนุนวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านทางภาคกลางหรือวัฒนธรรมทางพื้นบ้านของทางภาคอีสานแต่เราก็ต้องยอมรับว่าหมอลำนี้ กินรอบวงนะ มากรุงเทพนี่เต็ม นั่นหาที่จอดรถไม่ได้เลยนะคะ เวลาหมดแล้วค่ะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ